น้องหมานำโชคนะคะ งวดก่อนนี้ ให้แปดหนึ่งหนึ่ง วันนี้ ให้อะไรโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย วันนี้ให้เขาคาบให้ดู แต่ไม่ได้ ให้ดูตอนคาบนะคะ แต่จะโชว์ตัวเลขรอยเปียกน้ำ ตัวแรกนะคะ คาบให้ น้องคาบให้นะคะ เลขสองค่ะ เลขสอง ตัวที่สองค่ะ ที่น้องคาบให้นะคะ แอดไม่ได้ถ่ายตอนคาบ เพราะแอด ไม่ถนัด ก็เลยให้เขาคาบแล้วค่อยมาบอก หนึ่งค่ะ ตรงๆงามๆเนี่ยค่ะตอน หนึ่งค่ะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สามนะคะ เนี่ยนะคะ น้องเยลโล่สุดสวยค่ะ แปดนะคะ น้องคาบเลขแปด <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ให้เป็นแนวทางนะคะ น้องก็ให้งวดก่อน เพิ่งจะเพิ่งจะลองให้น้องคาบดูงวดก่อนน้องให้มา ไม่ใช่แปดหนึ่งหนึ่งเป็นอะไรเป็นอะไรเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็ ตัดเอาก็ได้หนึ่งหนึ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ น้องให้โชคงวดนี้งวดที่สองนะคะ ลองดู เผื่อจะมีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายมีโชคมีลาภ ร่วมกันนะคะ สองหนึ่งแปด ที่น้องให้มานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ